I got a bad feeling about this.
ก็มาอยู่กันอีกแล้วครับในเกม ManHunt 2 ในภารกิจที่
Well,
3 มันคือภารกิจ
we need to find a way inside.
Sexual Revenge นะ เดินอย่างสบายใจฮะ อิดฮะ อิด When to home head and hold full mouse arm เมาส์ขวานะฮะ Put L to toilet โดน ฟังหน้าต่างแม่งเรียกร้องความสนใจครับ เข้าเงามืด มาครับ รอมันมาครับ อ้าว เราต้องขึ้นไปนี่หว่าโอเค ชมรมนักมวยปั้มมาวะ Use the element for white ชมพู โอเคครับ เรารู้เรื่องพวกนี้พอสมควรแล้ว ลอง
Kill him!
ง้างมีดปุ๊บชิก โถขี้ ห้องโถขี้ กินขี้ซะสักกิน บอกให้มึงกินเหรอ ไม่กินใช่ไหม ไม่กิน อ้าว กิน อร่อยซะ โอเค ควบเหมือนเดิม เอากระจกดีสุดครับ เข็มฉีดยานี่ บอกว่าเราต้อง อะไรวะ เราต้องแล้วเก็บศพหรือเปล่า เผื่อมีใครมาเห็น ช่างแม่งอะเก็บไม่ได้
They're not gonna hear us with this music blasting.
เพราะเสียงดนตรีเหี้ยมาก อย่าส่งเสียงดังฮะ อยู่ในเงามืดเข้าไว้ เพราะแสงวันนี้ก็จะเป็นสเต็ปของมันอยู่แล้วนี่ เป็ด โอ้แม่งดูมันเต้นดิ เรื่องเลย ออกเถอะ อ้าวโอเค ไปต่อครับ ไฟแดงๆนี่ผมไม่ชอบเลยนะ
Looks like they're closing this place down for the night.
นี่ มันเห็นกูได้ไงวะ
There he goes, running like a
โอ้ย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  เขาวิ่งเมื่อกี้แน่นอนเลย เห็นกูแล้วไม่เห็นกู กดตัวสีครับ ไอ้นี่คือ ManHunt เนี่ยคือไอ้พวก NPC จะเสียเวลากับการสำรวจเงาซะมากนะฮะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย มาก็ดีละ
Go on!
ลากลงครับ ปาด ชักคออีก ใส่โซ่
That's it, Danny. An eye for an eye.
หยิบครับ นี่ เข้าสู่ความมืด เข็มฉีดยายังอยู่ฮะ นานมันไม่สงสัยแล้วละ
Breaking up is hard to do. Killing them is worse.
ดับดิดับนี่ กระเสีย
It's a full moon Friday.
โอ้โห
You know what that means?
Shit!
โอ้โหแม่ง
One more!
โอ้หนีหนีหนีอะไรมันจะขนาดนี้วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oh,
โอ้ยไม่ได้ดิ เข้าเงามืดก่อน
Come on!
ชิบหาย
Share!
โอ้ย
That's him!
Got him. Let's go.
ฉลาด
Oh, be friendly!
ฉลาดล้ำโลก
Hey, Lover Boy's being difficult.
Don't keep him all to yourself.
สัตว์สัตว์ ไม่ มันลงกูทำไม ชิบหาย
Heartbreaker.
เชียทางตัน
The Cransom bone gets me every time.
กระโดดแม่อีกเอา เยี่ยม
Anything good here?
ต้องล่อครับต้องล่อไปทางอื่นฮะ
That's the number one.
Don't do anything stupid now.
Come on out. Sweetheart, wait.
เราทางอื่นครับ
I'm hungry too.
ชิบหายโอ้โหแม่งรู้สึกตัวดีอีก
Move it, Danny, move it!
เอา เข้าไป เอ้ย นักร้องหายไหนแล้ววะ
Don't you want to stay and play?
โอ้ยไปไม่ได้อีกเอา ทางเดิมไปแหละ
Why do people run from me? Nobody's gonna hurt you.
ตายมึงไม่รอด
Finish him.
ลงครับ ชักลงครับ ตายง่ายๆเลยนี่ is ไป อย่ามาตายแถวนี้ เข้าเงามืดครับ เรามีแค่อิฐนะฮะอิฐฆ่าคนไม่ ได้
I got him trapped. Get over here.
ปาบ ส้นตีนนี่แหละส้นตีนส้นตีนส้นตีนเอาทุบด้วยอิฐทุบด้วยอิฐ เนี่ย โอ้ยชิบหาย
Get it over with.
เอาเหรอ จะเอาเหรอครับ
Easter nasty.
มา กูเป็นมวยนะเว้ยกูมวยลุมพินี รถถังฝั่งทนเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า ไม่ใช่เก็บอิฐครับเก็บอิฐ นานเกลี้ยงละ ทำอะไรต่อเนี่ย อะไรเนี่ย Find the trigger to release machine from the door ไหนประตูไหนวะข้างในหรือเปล่า นี่เนี่ย เราได้แล้วเนี่ยเยี่ยมฮะค้อน ล่ามโซ่ ประตูหลังนี้ก็จะเปิด คุยอะไรวะเนี่ย มา กดครับ ถ้าเราเหยียบเราจะเปิด เราต้องเอาอะไรมาไว้ฮะ เอาเก็บไม่ได้อีก อะไรวะ อ๋อต้องเอาศพไอ้พวกเมื่อกี้มาฮะ แม่งเอ้ยนี่โดนกระทืบเรื่องนี้นี่ มึงไม่ตายหรอกมึงแค่สลบ หนักมากแล้วนี่ศพเป็นอะไรที่หนักมากดูเดินเนี่ย เอ้ยเอ้ยเจ็บจังโอ้ เราไม่ได้ perfect ทุกอย่างครับ หัวเกรียนเจ็บขายังตาตีต่างหาก ดู มา เสกเดี๋ยววางแม่ง นอนไปครับ ขวดเราได้กระป๋องเบียร์มาแล้ว กงน้องสตอย
I remember this place.
ไม่ใช่ละ
The person I'm looking for is here somewhere.
อาวุธ ยอดฮะ checkpoint เรียบร้อยมัน save เรียบร้อยแล้ว ย่องย่อง
Do it before it's too late.
ปาบ ง่ายที่สุดเลยฮะวิธีนี้ เข้าเงามืด มานี่ อันไหนที่เขาเรียกว่าเงามืดวะ นี่ก็เงาแล้ว แค่นี้ก็เงาแล้วฮะเยี่ยมมาก เปิดเข้าไป
Listen up, perverts! If you want to taste the real hardcore,
ฟังทุกคน เรากำลังฟัง เพลงเมทัลกันเพลง hardcore อ้าว
enter the dungeon!
Everything's ready. Come with me.
อะไรวะ อีป้านี่ รักความสะอาดนะฮะดูเพื่อนมันดิ ไม่น่าดูสักคนเลย
Should have used some talcum.
ลอง
It's your lucky night.
เฮ้ย ครับกระป๋องครับ เยี่ยมครับ
Go on.
ถึงเวลาตายของมึงแล้ว ดับ
Now you got the hang of it.
เครื่องหมายสามเหลี่ยมเนี่ยจะแปลว่าอยู่ข้างบนนะฮะ ส่วนเครื่องหมายสามเหลี่ยมคว่ำเนี่ยจะเป็นว่าอยู่ข้างล่าง มาเสียงฝีเท้าทำให้ ศัตรูมาหาเราครับ เดินเร็วมากเลย ถึงแต่จะวนแต่ละที เข้าไป
Finally, I'm
ระบบฟิสิกส์เกมนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะฮะ
starving.
Then they beat me.
หรือว่ามีการกิ้งการอะไรได้ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่
What sticks in my
ผมรู้สึกว่ามันจะมีใครเดินมาฮะ
Great. Now I'm dripping wet. You know, it's all your fault.
You belong to me now.
Dinner time.
หัว เห็นกู ได้ไหมไอ ทีครับ ทีครับ นี่ ดับอนาถ เก็บดิ เก็บไม่ได้อีกทั้งแม่ง เข้าไป ครับ
I don't know your face, and only faces I know get old.
ฉันไม่รู้ว่าหน้าเขาเป็นยังไง นะ
Get the fuck out of here.
Guys! We ain't the only maniacs here! Ooh! <laughs>
ร้องไห้
You got my plums tingling!
จะร้องไห้กับชุดที่มึงใส่มากกว่า
Kill him!
Come out with your hands up!
ง้างนะฮะง้างสีเหลืองฮะเราลองสีเหลืองครับลากลงมา หัวคอหัก ตายสวยหน่อยฮะดู หัวไม่เละ อาจจะบวม สมองบวม ให้เราทำไงเนี่ย หยิบขึ้นมา วางไว้ในเงากันครับ เราจำเป็นต้องเอาทุกตัวไปเลย อีกครั้งหนึ่งดิ ไม่ตายสักทีว่ะ ก็ไม่ได้อีก กูต้องทำอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ
He wants a familiar face? Go get him one.
เราต้องการหน้าครอบครัว อะไรของมันไปข้างบนดีกว่า โอเคครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีเต้นอาบุโกนตรงนี้ เราไม่ดู นี่เหมือนกัน เอ้ยมันมีคนใหม่แล้วว่ะ นี่ครับ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว สลับครับกด F ค้างโอเคเยี่ยม กดตัว C หมอบ กดตัวเวลาเรา cover อยู่นะฮะกดตัว C cover เราสามารถ สับได้นะครับ อาจจะใช้สามารถโอ้ยไอ้เหี้ย สับตรงนี้แหละ แรงมากนะฮะบอกแล้วขวานเป็นอะไรที่รุนแรงมาก เราได้ขวานมาแล้วนี่ทำอะไรต่อตอนนี้ เพื่อน ว้ายเหี้ยกระโดดเข้าตัวตายแล้วพวยเลย ได้แล้วครับโอ้โหได้แล้ว ต้องทำไงต่อเนี่ย ไปวางครับ บอกว่าให้เราต้องทำอะไรวะ กดตัววัน Show a family face to the guard บอกว่าให้เราเก็บหัว เอาหน้าของไอ้ จะบอกนะว่า โอ้โหมันหัวโอ้โหเกมนี้ฮะอย่า เอาไปใช้กับคนใช้นะฮะ ดิสเปค
Georgie boy, come on in.
โอ้โหวิธี
Jeez, you look like shit.
เยี่ยมมากไม่โรคจิตทำไม่ได้ครับ
Dumb fuck can't tell his mother from his meth dealer.
ธรรมดาครับครับ เรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งตาย โอ้
It's coming back to me. We're close. We have to find her.
จะเป็น ของ แบบเป็น นักวิทยาศาสตร์โรคจิตนะฮะ
Please don't do this!
โอ้ยจะทำกูเลยโอ้ ไอ้นี่มันคนที่เอาขี้ขว้างเราตอนแรกๆมาฮะ ฆ่าเลยครับ ดีสลัด เราเป็นเพื่อนร่วมคุกครับเราต้องไปช่วยเขา หัวกะโหลกนี่คือบุคคลที่เราต้องฆ่านะฮะ
Smash the light so we can hide.
หายชิบหายชิบหายชิบหาย ตายแน่
Finish him.
เป็นเกม เยี่ยมครับมันไม่เห็นเราครับสุดยอด สับหลัง ครับ นี่ครับเยี่ยมเราได้เครื่องอะไรมา ไหนครับพี่
Who the fuck let you in?
เออกู
I like how your butt wiggles. Hey, Trackstar, wait up!
มานี่มานี่มานี่มึงจะทำอะไรกูกระจกแตกเหรอกระจกแตก กระจกแตกกระจก ตายไปละ หน้า โอ้ช่วยไม่ทันนะ ไส้ติ่งหรือหำไม่ใช่ ปิดประตู ขังไปครับ เฮ้ย สเต็ปเดิมครับ เฮียไอ้ เห็นกูอีกแล้ว
Get with the program, Danny. These guys are killers.
I love this game.
เอเลี่ยนเอเลี่ยน เฮียค้อน มีอุปกรณ์พิเศษฉะนั้น นี่ครับ รอมันออกมาครับ
That's him. Holy shit, that's him.
ได้ครับไม่ได้ลา checkpoint ดีกว่า โอเคครับไป ช่วยไอ เราดูมาแล้วครับไม่ต้องห่วง เดินอย่างสบายใจนะมึง ได้ไม่สบายใจแน่
Do it before it's too late.
โอเค
Smash the light so we can hide.
ครับ ง่ายดี เมื่อกี้มันจะหันมาละไม่มีเวลาไปเล่นกับมัน
Who the fuck let you in?
Yeah, I like them.
เอาไปให้มึงเอา ไป
Look at him run! Psycho!
มานี่
I like how your butt
เคลียร์กูข้างในเลย
wiggles.
มึงมา เคลียร์ โอ้ย
Get over here!
เคลียร์กูข้างในเลยฮะเอาไงกูเอาไงกูเอาไงกู
Look out behind you!
ปล่อยมึงฟื้นมาเหรอฟื้นเล่นของมึงฟื้น เกลียดโอ้ไม่น่าเลยกู เดียวเรื่อย ไม่เคยใช้แต่ สัตว์นี่ ประตูแม่ม เรื่อย อะไรเนี่ยอะไรต่อ ต้องใช้อันใหม่ฮะ
Go on.
ครับ มามึงนั่ง ไอ้ที่ดังเมื่อกี้อยู่ไหนวะ จิ้ม มานี่ จิ้มอีกอันหนึ่งนี่ รวดเร็วจิ้มหมุน แงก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 ตุ๊กตงตุ๊กตา นี่จิ้มไปดูดอีกไป เป็นการตายไม่ดีที่รวดเร็วที่สุดนะ แล้วพี่เนี่ย ไปสู่สุคตินะฮะ ที่ทะลักเลยนะ กดปิดงานจบหลับจงหลับอย่างสบาย คนต่อไปครับพี่ พี่ทำอะไรกับคนไข้อีกแล้ว ลบลบ กูเปิดไม่ใช่ปิด ห้องนี้ยังเข้าไม่ได้นะ ใส่ถุงแบบ นี้ห้องนี้เข้าได้ครับ ไม่ต้องเข้าแล้ว
Finish him.
ลง โคก สับอีกแม่ง เนี่ยยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย ไม่ตายสมใจแล้วฮะ จะแตกอีกไหม แตกอีกไหมไม่แตกแล้ว Those last month the new sub the corridor and left the S area ไม่วะให้เราหนีออกจากบริเวณนี้อ่ะ มันมีหัวคนฮะ ไอ้เหี้ยเนี่ยยังเงียบ โหมึงดีปะเนี่ย นี่ต้องเลื่อยไฟฟ้า สับขึ้น มานี่มีดจับจิ้มคอ เสียบหลังตองแตงตองแตง หมุนหมุนหมุนโอ้ ลากขึ้นไป
<laughs> You're full of surprises, Danny.
เป็นไงครับพี่
Damn.
ผมมาช่วยพี่แล้ว ผมมาช่วยพี่แล้วครับ มาช่วยผมแล้วมาช่วยผมแล้ว เก็บหัวฮะเดี๋ยวพี่ผมเอามีอะไรให้พี่กิน หัวไง ผมเดี๋ยวพี่ไม่ชอบกินฮะ ปิด ถ้าเราปิดทุกอย่าง เราจะนั่นหรือเปล่า สับ ต้องมีกุญแจบ้างวะเนี่ย ไป เราไม่สนใจละ สนใจเมื่อกี้ดีกว่า อ้าวไงวะ ไงยังไง ยังไงยังไง ไม่มีอะไร รักคืออะไร นี่คืออะไรฮะ มึงให้กูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ข้างบนนะฮะ ก็เหมือนเดิม โอโจก็ไม่มี จับมานานไปละพี่แก อะไรวะให้กูทำอะไรวะตอนนี้ ประตูนี้หรือเปล่าประตูนี้อ๋อไม่ใช่ นี่พี่แกก็หลับอยู่ข้างในนะฮะ ทำยังไงวะฮะ สับก็ไม่สับเลื่อยใช่เลื่อย เลื่อย เรียบร้อยครับ ใช่จริงด้วย นี่ ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วก็ไม่อยู่ดิ ห้องนี้ฮะ ห้องเดิมนี่หว่าตรงนี้ นี่ห้องเดิม เปิดแล้ว แกหันมาแล้วหันมาหันมา จะหันมาทำไม ตายเพื่อนมึงตายละ
Do it before it's too late.
จับคอลากแทงแทง ง่ายเลยเฮ้ยนี่ไงไฟฟ้า เมื่อกี้มึง ฟาดกู มึง เมื่อกี้เราใช้ไปแล้วไม่ได้ปิด นี่ไง ไอเอเลี่ยน ไปอยู่กับคนที่มึงฆ่าเลย ลงไป ประตูครับ เรียบร้อยไปไหนต่อเอ่ย ทางนี้ ห้องเดิมนี่ว่ะ อาจจะเป็นประตูที่เชื่อมกันตอนนี้มันเปิดได้แล้วเมื่อกี้ไง เฮ้ย
My God. Danny?
พระเจ้าเดน นี่
Is that you?
นั่นคุณเห รอ
What are you doing here?
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่วะ
You shouldn't have come here, Danny.
You know my name?
แกไม่ควรอยู่ที่นี่เลยนี่
They'll catch you, take you back.
Tell me what's going on.
It's the project, Danny. They're everywhere.
นี่คือโครงการเดนนี่
What's going on? Leo said I should...
Leo? You've spoken to Leo?
Without Leo, I wouldn't even be here.
Okay, you told me to give you this. The old safe house.
Safe house? Where?
Above the cinema.
แต่ผมบอกว่าเรามาทำที่อะไรที่
Don't come back here, Danny.
นี่ฮะ
Please, just let it go.
ห้ามกลับมาที่นี่อีกนะเดนนี่กูขอร้อง
She's setting us up, Danny.
มึงเอา กุญแจไปกุญแจบ้านนะฮะ ไปเคลียร์กับเธอ